จับมาแล้ว ลูกอีแดง ตั้งแต่มันเกิดยังบ่ได้จับมันเลย มันลักคลอดเองมัน ลักคลอดอยู่เทิงดาดฟ้า มันบ่แม่นดาดฟ้านะ ฝ้าเพดาน ฝ้าเพดานกุฏิ ฮ้องอยู่แง้วแง้วแง้วอยู่จนมันใหญ่ แม่มันเอาอาหารขึ้นไป ขึ้นไปฮากให้ลูกมันกิน มาจับหน่อยมา แหมขนาดเลยนี่ มาแล้ว มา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  มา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 หิวแล้วหิวแล้ว หิวแล้วหิวแล้ว โอ้ย หมากระไดแมวกระได เต็มตึงอยู่ในวัด ลางโตเขาก็เอามาปล่อย เอามาปล่อยวัด สิฆ่ามันก็บ่ได้ สิตีมันก็บ่ได้ โอ้ย ย้านเป็นบาป ย้านเป็นกรรม <laughs> หมาพอแล้ว แมวพอแล้ว โยมเอ้ย อย่าเอามาปล่อยวัดเลย เห็นลำบากแก่พระแก่เจ้า แต่ว่าตัวนี้มันคลอดเองตัวนี้ แม่มันเขาเอามาปล่อย พระอยู่ในวัดเห็นก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้เป็นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นสาวได้เที่ยวได้แต่ลูก อันนี้ก็ได้ลูกอีกแล้วนี่ก็ได้ ลูกก็เริ่มใหญ่ก็เริ่ม เริ่มไปมีเพศสัมพันธ์อีกแล้วนี่ โอ้ย เวรกรรมเลย จั่งใดน้อมันเนาะหายาคุมสิได้มาให้มันกิน มันจั่งสิบ่ได้ลูกเต็มวัดเต็มวานี่ ได้ล่ะลองเหยื่อให้มันกินมึงดู เอานี่อาหารเม็ดนี่เอานี่มา เอ๊ะมันกินแล้ว นี่อาหารเม็ดนี่เอานี่ เอาเอา นี่อาหารเม็ดนี่เอา กินไหม กิน โอ้ยหนอเวรกรรม เวรกรรมผู้ข้า อยู่ซื่อๆก็ยังใครเด้ล่ะ บ่อยู่ซื่อๆแล้วกินแล้วไปขี้ใส่ ฝ้าเพดานเหม็นลงมาหากุฏิ จนยาคูก็อยู่บ่ได้ ครูก็อยู่บ่ได้อาตมาก็อยู่บ่ได้ เหม็นขี้แมว หอบมันนอนอยู่นอกกุฏิมันขึ้นซะ อากาศจังสิได้บริสุทธิ์ กินน้องกินโอ้ย เอ้า มันจะแล่นหนีไหมเฮ้ย เอาเหยื่อให้เพิ่นแล่นหนีเอานี่ กิน โอ้ยชีวิตเนาะชีวิต ชีวิตเกิดมา เกิดมารับกรรมบ่เนาะ อืม เกิดมาเป็นภาระยาคูเนาะ แมวลาย แมวลายน้อย แมวลาย บางตัวสีขาวบางตัวสีเหลืองบางตัวสีดำ น่ะกินแซ่บแล้วบาดนี้ เริ่มบ่ย้านยาคูแล้วบาดนี้ ย้านอยู่บ่ล่ะมะ ตัวสีเหลืองๆนี่แมวตัวสีเหลืองๆนี่ พวก พวกยาคู บวชเป็นพระแล้วเฮ็ดผิดศีลตายไปไปเกิดเป็นแมว ไอ้ตัวสีขาวๆนี่ พวกแม่ขาว พวกแม่ขาวพวกแม่ชีบวชมาเป็นแม่ขาวแม่ชีแล้วเฮ็ดผิดศีลตายไปเกิดมาเป็นแมวสีขาว พวกสีดำๆลายๆเขาหน่อยอันนี้นี่พวกพระฤาษีอันนี้ พวกพระฤาษีบวชมาเป็นพระฤาษีแล้วบ่ปฏิบัติในศีลในธรรมตายไปเกิดมาเป็นแมวสีลายๆคือตัวนี้ล่ะนี่ เอากิน กิน กิน ได้ยินเสียงแม่ฮ้องแล้วหนขี้เข้าไปแล้ว อืมเอาชีวิต